ไฮโซเซนต์อวดความน่ารักน้องมาคิน แก้มจ้ำม่ำถอดแบบพี่สาวมาเป๊ะ ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองไปหมาดๆสำหรับคู่รักมิว นิษฐาและไฮโซเซนต์ ธราภุช คูหาเปรมกิจ ที่ปีนี้นั้นได้ลูกชายคนเล็กน้องมาคินมาเป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน สี่ ปี ล่าสุดไฮโซเซนต์นั้นก็ได้โพสต์ภาพอวดความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องมาคินหลังลืมตาดูโลก พร้อมแคปชั่นแซวลูกว่า มาคิน ฮ่าฮ่าฮ่า ปอรอรูปสุดท้ายติ่มซำชัดๆ ทางด้านพี่ๆแฟนคลับเนี่ยก็ตกหลุมรักกันหนักมากเลยล่ะค่ะ เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆ และก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า เหมือนพี่สาวน้องมารินแบบเป๊ะเลย จากภาพเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าถอดแบบพี่มารินมาเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ หรือใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ